และนี่ก็คือวิดีโอที่ผมทำนานที่สุดในชีวิต ที่ผมไม่คิดว่ามันจะนานขนาดนี้ ก่อนจะไปรับชมก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์ หนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ บอกคำเดียวว่า อี พี นี้ นานจะจัดผมอัดมาเกือบอาทิตย์ได้ <laughs> ความยาววิดีโอนี้ไม่ต้องพูดถึง ยาวจะจัด ใครที่สงสารผมแล้วก็ได้โปรดแชร์ลงกลุ่มคนตาบอดกันด้วยนะครับ แต่ละคลิปเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ มีความยาวตีกลมๆแล้วห้าชั่วโมงกันเลยทีเดียว นานจะจัด ผมเห็นแล้วเนี่ย ผมยังเคี้ยวเหนียวกันเลยทีเดียวครับผม อะไรมันจะนานขนาดนี้กันล่ะครับเนี่ย นี่นะครับ มันสมควรแล้วฮะ ที่มันจะเป็น challenge ผมจะไม่หยุดลง จนกว่าผมจะติดอันดับโลก <laughs> แล้วผมไปนอนแป๊บ และนี่คือการลง Endless ไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณนานจะติด top โลก <laughs> เรามาดูกันว่ามันจะนานขนาดไหนมาดูจนขั้นตอนแรกๆนั้นไม่ต้องพูดถึงว่ามันยังไง เราต้องมาทำการรุยหา ping ที่ใช่สำหรับคุณก่อน ในช่วงต้นเกมนะครับ <laughs> แม่งก็ลอยเทงเต้งขนาดนี้ มันจะไปลงได้ยังไง บอกเขาเดียวครับ ว่าเขาออกกันไปร้อยรอบกันเลยทีเดียว เฮ้ย บักฟัก ปิงไม่ดีอีกแล้ว ลองวางตัวสักครู่และรอมอนออก จะปรากฏเห็นปิงที่ชัดเจน บอกคำเดียวว่าอ่าฮะ ลงไม่ได้ก็ออกกันสิครับ รออะไร อะฮิฮิฮิ ไม่ต้องพูดถึงว่าออกกี่รอบ นานมากๆ กว่าจะเจอปริงที่ใช่สำหรับคุณ หรือว่าคุณ จะเจอคนที่ใช่ เราก็ต้องการเข้าๆออกๆเกมแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะเจอปิงที่ใช่ บอกคำเดียวว่าเข้าเป็นร้อยออกเป็นสิบก็ว่าได้กันเลยแหละครับ ไปเรื่อยๆแบบนี้ <laughs> มันนานจัดๆกันเลยทีเดียว ขอข้ามแป๊บ ไม่รู้ว่าจะดูตรงนี้ทำไม สนับสนุนโดย บอก ที เอช ดอท คอม จังหวะนี้อัปเดตใหม่อีกแล้วครับ กับตัวละครอควาแมน แน่นอนก็มีขายใน bloxth ด้วยเช่นกันครับ หรือคุณจะมองหาตัวละครไปติดบอร์ดแบบตึงๆเหมือนผมแล้วแล้วก็ <laughs> ก็ไม่พลาดแน่นอนนะฮะ ก็ bloxth โคตรเยอะกันเลยครับผม ใครที่ไม่อยากจะซื้อแบบสดๆ ก็มีกิจกรรมมินิเกมให้เล่นหลากหลาย map กันเลยทีเดียวครับ โคตรเยอะเช่นกัน และใน map คู่แข่งอย่าง Skibidi Toilet Tower Defense ก็มีตัวละครต่างๆให้เลือกซื้ออีกมากมาย น่าจะมาทั้งหมดในเกมแล้วล่ะครับ โคตรเบิ่ม นั่นมันดิวแมนดากอน เฮดก็จะมีตัวเติมตัวเอ่ออะไรทุกอย่างของอีเวนต์นะฮะ และจะมีตัวละครสุด rare ที่อีเวนต์ก็เอาออกไปแล้ว ก็อยู่ในนี้ด้วยเช่นกัน โคตรตึง ในช่วงของการพยายามเราก็ทำการลงไปเรื่อยๆแบบนี้และนี่คือหน้าตาตัวละครที่เราเอาไปครับก็ลองจัดเซตแบบนี้ได้นะฮะเออ เราก็บอกไม่ได้ซะด้วยนะครับว่า มันมีตัวอะไรกันบ้างคุณก็มองกันในแมปเองแล้วกันนะครับเพราะเรานั้นเล่นสามคนนั่นเองนะฮะแต่ละคนนั้นก็จะจัดเซตประมาณนี้เลยนะครับผมที่สำคัญเลยเราเล่นมาใน wave ที่สี่สิบกว่าแล้วก็จะเจอปิงที่ใช่ แต่ว่านี่ก็ไม่ใช่ที่ใช่เสมอไป เพราะมันแค่ช่วงแรกเท่านั้นแต่เมื่อเราปิงกลางเกมแล้วแล้วก็เราก็จะมีเหนียวและหนาวจะจัดแต่ตอนนี้เราวางได้แบบเต็มที่แล้วเต็มสุดๆเท่าที่เราจะทำได้ แต่ทว่านั้นปริงมันก็เล่นงานเราเหมือนเดิมครับเราสังเกตง่ายๆที่ตัวละครของเรานั้นหรือคอกอัปเกรด ultimate คอกคอกของเรามันตีช้าลงแบบเห็นได้ชัดเออใช่ครับถ้ามันตีอย่างนี้เนี่ยเราไป wave สูงๆยังไงเราก็แพ้แน่ๆ <laughs> แบบนี้เราจะเสียเวลาลงต่อทำไมว่าไหมก็ออกเกมสิครับรออะไร จนกว่าจะหารีปิงที่ใช่ก็นี่แหละครับมันก็ใช้เวลาอันแสนยาวนานมากๆและนี่ก็คือ wave หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดถึงว่าเราจะเจอปิงที่ต้นเกมปิงกลางเกมและปิงที่ท้ายเกมนั้นมันก็ต้องใช้สำหรับคุณเช่นกันครับใช่แล้วตอนนี้ที่เราจะอยู่ท้ายท้ายเกมแล้วเนี่ยเราก็จะยังไม่เจอปิงที่ใช่อยู่ดี ก็เหมือนคุณแหละนะที่คุณกำลังมองหาคนที่ใช่อยู่แต่ยังไม่เจอสักทีคุณก็ลองหันมองมาที่ผมแล้วกันนะครับ ไอ้เชี่ยโคตรเกย์เลยแต่ ถึงว่าปิงจะดีทั้งต้นเกมกลางเกมแต่ท้ายเกมเราปิงกระจอกขักถุยยันตีไม่ออกแล้วแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็จะเป็นแบบนี้ครับเออ ถึงว่าเราจะหยุดเวลาไว้เต็มที่ก็ตามแต่ทว่ามันก็ไม่ไหวจะเคลียร์ได้อยู่ดีฮะ damage ไม่พอเอาละครับท่านผู้ชม และนี่ก็คือบอสกระตุยกับเลือด เก้าพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านเอาไปไม่ใช่ไปกี่ล้านมาเนี่ยเดี๋ยวนะแป๊บหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านเอ้ยเก้าพันพ่อมึงสิอันนี้มันแค่เก้าร้อยยี่สิบเก้าเออกับทุย เก้าร้อยยี่สิบเก้าล้านเท่านั้นเองโอ้โห เก้าพัน ล้านบ้าไปแล้วไม่ใช่มันแค่เกือบพันล้านเท่านั้นเออ แบบนี้มันจิ๊บจิ๊บเคลียร์ได้สบายนะฮะเออหมายถึงว่าถ้าถ้าถ้าปิงมันดีกว่านี้นะและตอนนี้เราก็พบจุดจบของเรา แบบบ้านแตกกระจุยหมอไม่รับสยิบแน่นอนนะ ใช่ละเรากลัวที่จะเสียแต้ม ในการอัพเลเวลเราไปด้วย เราก็เลยต้องจำใจให้มันนั้นเข้าบ้านเราแตกแล้วกด replay อีกทีแล้วกันนะครับผม และอีกหลายๆรอบที่เรานั้นพลาดพลั้งลงมือกระทำชำเราลงไปนะฮะ กับ มาใหม่ใน wave ที่หนึ่ง สอง สามเลขสวยจะจัดนะครับแต่ทว่ามันก็จะมีพลังงานบางอย่างที่คุณนั้นไม่อาจรู้ตัวได้เออ นั่นก็คือตัวละครที่ชั่วร้ายที่จะทำให้คุณนั้นแพ้แบบยับเยินขนาดผมได้ตั้งใจหยุดเวลาจนนาเดมและหยุดจนหมดแล้วและนี่ก็คือหน้าตาตัวละครที่มันจะทำลายถลุงบ้านเราเละเทะแบบเป็นกระดำตำปี้กระหล่ำมีกระหล่ำแมวนะฮะ และผมก็ทำการที่จะหยุดเวลาทั้งหมดเพราะว่าผมน่ะเป็นคนที่ครอบครองนาฬิกาทั้งหมดยังไงล่ะครับยกเว้น ultimate ที่มันอยู่ตรงนั้น <laughs> และนี่ก็คือตัวละคร high speed ที่คุณไม่คิดฝันว่าจะเป็นตัวละครที่ทำร้ายบ้านของคุณ เฮ้ย ถ้าคุณเป็นผู้ลง Endless คุณก็ต้องรู้ดี ว่ามันเป็นตัวที่อันตรายขนาดไหน <laughs> จนคุณนั้นไม่อยากจะคิดให้มันควงมาได้เลยนะครับนั่นก็คือกริด Toilet นั่นเองนะครับเย้ เข้าบ้านพี่เลยน้อง <laughs> แว้นมาขนาดนี้จะหยุดพี่เขาได้ยังไงถึงว่านาฬิกาของผมนั้นก็ไม่มีแล้วก็ตามนะฮะ recovery ก็ได้แค่ตัวเดียวลาก่อนนะครับนอนนอน
อ่ะฮือมันแตกแล้ว fuck
ตอนนี้เสียเวลาไปอีกสี่สิบสองนาทีอ่ะลืมดูรอบที่แล้วเสียไปกี่นาทีวะเนี่ย
fucker <laughs> ยังไม่ติดเลยกุ้ย
ผมที่ไม่ละความพยายามผมก็เริ่มใหม่และลงต่อได้แบบเรื่อยๆและเรื่อยๆนะครับ
<laughs> ปรากฏว่าก็แตกเหมือนเดิมมาจริง
รอบนี้ตึงกว่าเดิมใน wave หนึ่งร้อยห้าสิบสาม <laughs> อะไรจะตึงขนาดนี้ และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกับกริดเจ้าเก่า
เอ้ย ตัวเดิมตัวเดียวตัวเดิมเอ้ยบ้าไปแล้วมันจะเข้าบ้านของผมอีกแล้ว
หนึ่งร้อยสามสิบสาม wave
เราตีกลมๆแล้วก็เสียเวลาไปเกือบสองชั่วโมงกว่าๆกันเลยทีเดียวเอ้าคุ้มค่าไอ้ซื้อ
ถึงยังไงเราก็ไม่ยอมแพ้และก็ลงและก็แตกกันอีกซ้ำๆไปเรื่อยๆว่าน่ะนี่ wave อะไรอีกวะเนี่ยเออ หนึ่งร้อยสิบห้า wave ครับ
ที่ต้องการเลยก็ replay ดิครับรออะไรก็ให้มันรู้ไปเลยว่าจะจบที่กี่นาทีเลยเท่าไหร่นะฮะ
ก็มาดิครับนอนนอนก็เอาอีกแล้วครับก็กิจเจ้าเดิมเอออะไรกันเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบสอง wave ตีกลมๆแล้วเจ็ดสิบนาทีทวนๆก็แตกกันแบบกระจุย <laughs> แต่เราก็ไม่เคยละความพยายามและจะลงใหม่ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะติดท็อปโลกแบบจริงจัง ไม่รู้ว่าเราจะต้องลงไปอีกกี่รอบ เรามาดูกันครับ <laughs>
แต่ตอนนี้เนี่ยนะฮะขอบตาของผมเริ่มดำทะมึนแล้ว เพราะว่าช่วงเวลาที่ผมอดรอนะมันสุดจริงๆ <laughs> อะไรกันนะครับผมขออนุญาตออกเกมไประบายความใคร่ก่อนแล้วกันไม่ใช่ระบายความเครียดอู้อ้าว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 เออไอ้ชัดรู้สึกว่ากูจะเครียดกว่าเดิมรักเออเออจริงครับพี่พี่ครับพี่โอ้อ้าวอู้อ้าวโอ้ ตูตาย
เราก็กลับมาในเกมที่เรารักเหมือนเดิมกับภารกิจ Endless จนกว่าจะติดท็อปโลก <laughs> ก็มาดิครับให้โลกมันรู้ไปเลยและรอบนี้ เราขออนุญาตส่องจอแบบตึงๆเพราะว่าสามคงไม่ไหวสี่เลยละกันและนี่ก็คือไม้ตายสี่กระดอพิฆาตเออไม่ใช่ใช่เออเดี๋ยวมันก็บินบอดี <laughs> ยังไงดูถึงตรงนี้แล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง sub กันด้วยนะครับ
ที่ยังไม่กดแล้วก็ระวังจะโดนเกย์ fucker
เฮ้ยสรุปแล้วไม้ตายสี่กระดอมาได้ไกลจะจัด ด้วย wave หนึ่งร้อยหกสิบที่ไม่เคยมาถึง
ก่อนในชีวิตบ้าไปเลี้ยวมาโคตรไกลกับบอสอะไรวะน่ะเลือดเป็นพันล้านของจริงกำลังไหลเป็นน้ำ
เฮ้ย นี่มันเลือด Octo Toilet ตัวอะไรไม่รู้แต่รู้ๆแล้วกดหยุดเวลาอย่างเดียวเพราะหน้าที่ของเราก็มีแค่หยุดเวลาเท่านั้นนะเออดูดิครับ ตัวของผมนั้นก็มีแค่นาฬิกาและนาฬิกา และก็มีแค่นาฬิกาครับ กับบอสเลือดสี่พันล้านก็ไม่คณะคณามือแน่นอนเพราะพี่น่ะ
เอิมตรึงเกิน
และก็มาเจอกองทัพแอสโตสุดโหดมาเป็นร้อยเฮดเค และเหล่าแอสโตทอยเลตก็เข้ามาถลุงหลังบ้าน
เราแบบโหดร้ายเกินไปแล้วเว้ยมาเป็นร้อยจังหวะนี้แหละครับเราต้องรอด wave นี้ไปให้ได้
ถ้าเราไม่รอดแล้วก็
ก็แตกดิครับ <laughs> จะเหลืออะไรล่ะครับพี่โอ้โหอะไรมันจะตึงขนาดนี้
และฝูงแอสโตทอยเลต ก็จะมาถลุงบ้านคุณแบบโหดร้ายและจะทำการกดทุก skill ที่มันยื้อได้ เรามาดูกันครับ ว่าเราจะรอดไหม
มาดูเอาละฮะไหลแล้วฮะไหลแล้วฮะ
มาแล้วครับกดกด recovery บราบราไปหนึ่งที งั้นก็ตัวต่อไป ตัวต่อไปก็ recovery และ recovery และก็ recovery แล้วก็อ้า เหลือตัวสุดท้าย
โป้งเน่งไอ้เหี้ยแตกดิครับรออะไร
และนี่
ก็คือ เราเราจะได้กี่ wave วะ
น่าจะได้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับโอ้ยมันก็ติดอยู่ดีแต่มันไม่สุดนะครับนอนนอนนะเราต้องมี อี พี สองแน่นอนจังหวะนี้และจังหวะนี้ก็รอติดต่อ อี พี สองแล้วกันนะครับ ว่าลงจนกว่าจะติดท็อปโลกนั้น เราจะไปได้กี่ wave
เออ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 มันต้องสุดกว่านี้มันต้องผ่าน wave นี้ไปให้ได้
ถ้าไม่อย่างนั้น เราก็คงอยู่ไม่ถึง
ดิวแมนแน่ๆ ไปต่อสิครับรออะไร ขอ อี พี สองแล้วกันนะครับถ้าไม่อย่างนั้นคลิปนี้อาจจะตัดนานถึงแปดสิบปีก็เป็นได้ หรือคลิปนี้อาจจะยาวนานถึง หนึ่งร้อยชั่วโมง เราจะมองก็เฮียแล้วเดี๋ยวไปดูบอร์ดก่อนนะครับว่าติดหรือเปล่า ผมว่าติดว่ะว่าติดแบบ ติดแบบ เอออาจจะไม่ยาวอ่ะยาวหรือเปล่าไปดู
เอาเลยครับท่านผู้ชมครับและจังหวะนี้เราจะไปลุ้นบอร์ดกันนะครับจนเยี่ยวเหนียวกันเลยทีเดียวตอนนี้เยี่ยวผมกำลังเหนียวแล้ว
<laughs> ติดไหมวะเนี่ยเอาละครับลุ้นจนเยี่ยวเหนียวกันแล้วท่านผู้ชมครับ
และจังหวะนี้ อันดับของเราก็อยู่ที่
แล้วคุณเลื่อนไปไหนเลยอันดับของเราก็จะอยู่ที่ อ่าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะครับโอ้โห เดาถูกกันหรือเปล่าแต่คงไม่ยาวหรอกนะ ยาวไหมไม่รู้แต่ถ้ายาวก็แจ่มเลย <laughs> ต้องต่ออีกแล้วครับ อี พี สองโดย Jinkung ช็อปร้านของกับผมเองนะครับผมกับร้านสุ่มตัวละครสุด exclusive สุดเกรียนสุดอลังการสุดเทพแน่นอนนะครับรวมของรางวัลเนี่ยก็จะได้ตัวละครสุดตึงพร้อมลายเซ็นสุดพิเศษด้วยที่สำคัญเลยรางวัลที่สุ่มมาเนี่ยสามารถรวมได้นะครับหลายคนจะสงสัยว่าพี่ครับจะรับรางวัลจากไหนอ่ะ
รับรางวัลการสุ่มได้ที่
เฟซน้องจินดูดนมดมชาใครไม่เล่นเฟซสมัครด้วยอย่าลืม